3 เคล็ดลับก่อนเลือกซื้อประกันรถ Ev ปีที่ผ่านมานะคะ เชื่อว่าหลายคนคงได้เห็นรถ Ev วิ่งตามท้องถนน ซึ่งเป็นปริมาณที่เพิ่มขึ้นจนสังเกตได้ค่ะ เนื่องจากว่ารัฐบาลได้ลดหย่อนภาษีในเรื่องของ รถยนต์ไฟฟ้านะคะ และที่สำคัญคือประหยัดพลังงานค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำมัน ซึ่งตอนนี้น้ำมันแพงมากๆนะคะ ทำให้คนสนใจและมาใช้รถ Ev เพิ่มมากขึ้นค่ะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ คนที่จดทะเบียนรถยนต์ รถ Ev นะคะ ในปีที่ผ่านมาจะอยู่ที่ 25,000 ถึง 35,000 คันของปี ตั้งแต่คาดการณ์ทั้งหมดของปี 2566 ซึ่งยังไม่หมดปีนะคะ ซึ่งเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆค่ะ แล้วก็มีการลดหย่อนค่าภาษีรถยนต์ Ev ลงอีก 80% ซึ่งทำให้คนตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น แล้วพอเรามีรถ Ev แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของประกันค่ะ แล้วประกันรถยนต์ Ev เราจะเลือกอย่างไรบ้างนะคะ การที่เราได้มาซึ่งรถที่เหมาะสมเป็นแค่ก้าวแรกของผู้ใช้รถ Ev มือใหม่ค่ะ สิ่งสำคัญก็คือความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับรถและการดูแลในระยะยาว ประกันภัยที่ดีคือหัวใจที่สำคัญเพื่อให้ผู้ใช้รถสามารถคุ้มครองความเสียหายของรถได้อย่างมั่นใจ และมีการวางแผนด้านการเงินอย่างชาญฉลาด ประกันรถ Ev ยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่ผู้เกี่ยวข้องทุกคนในแวดวง Ev ต้องศึกษาเพิ่มเติมจากเงื่อนไขปกติของประกันรถทั่วไปค่ะ ส่วนมากจะมาในรูปแบบของการแถมประกันภัยชั้น 1 ฟรีปีแรกจากค่ายรถหรือดีลเลอร์ต่างๆ แต่เมื่อหมดประกันฟรีแล้ว ผู้ใช้รถ Ev ต้องศึกษาหาข้อมูลเพื่อวางแผนการใช้จ่ายสำหรับเบี้ยประกัน เรามาดูกันว่าเคล็ดลับการเลือกซื้อประกันภัยรถ Ev ตอบโจทย์ความต้องการมีอะไรบ้างค่ะ 1. คุณภาพ ควรเลือกปรึกษากับโบรกเกอร์ประกันภัยที่ไว้ใจได้ มีตัวเลือกและข้อมูลของบริษัทประกันภัย รวมไปถึงการซ่อมศูนย์บริการหรืออู่รถที่ครบถ้วนและมีคุณภาพ เนื่องจากรถ Ev เพิ่งเข้ามาตีตลาดในไทย บริษัทประกันภัยต้องมีการศึกษาและประเมินราคาใหม่ ต้องมีการเตรียมความพร้อมในหลายๆด้าน ทั้งระบบค่าดูแลรักษาและการซ่อม ล้วนแล้วแต่อาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของศูนย์เข้ามาช่วยจัดการ อะไหล่บางประเภทยังมีราคาสูง รวมถึงระบบการเคลมที่ต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับรถ Ev ค่ะ 2. ความคุ้มครอง ในปัจจุบันแพ็กเกจความคุ้มครองของประกันภัย แต่ละบริษัทจะยังไม่โดดจากกันมากนัก อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของโปรโมชั่น หรือบริการหลังการขายด้านอื่นๆ หรือเบี้ยประกันรวมเมื่อเทียบกับระยะเวลาคุ้มครองของรถแต่ละรุ่น ควรใช้เวลาและการศึกษาข้อมูลดีๆ ในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ EV ไม่เกิน 150 ซีซี ในตลาดจะยังไม่มีประกันภัยชั้น 1 ค่ะ ให้ลูกค้าเลือกซื้อส่วนใหญ่จะมีแต่ประกันรถสูญหาย และประกันภัยชั้น 3 บวก ที่คุ้มครองแค่กรณีสูญหาย Total Loss กรณีชนกับยานพาหนะทางบก รถชนรถเท่านั้น โดยที่คู่กรณีดังกล่าวไม่สามารถซ่อมได้เท่านั้น แต่ไม่รวมถึงความเสียหายเล็กๆน้อยๆค่ะ 3. ความคุ้มค่า ประกันภัยรถ EV เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ในตลาด จึงต้องอาศัยความเข้าใจและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อเลือกใช้บริการประกันภัยที่คุ้มค่าที่สุดก่อนการตัดสินใจ ซื้อประกันภัยรถ EV ควรทำตารางเปรียบเทียบ ค่าเบี้ยประกันภัยจากหลายๆเจ้า ทั้งราคาซ่อมห้างกับซ่อมอู่ โดยประเมินจากงบที่มีซึ่งโบรกเกอร์ที่ดีจะช่วยวางแผนค่าใช้จ่ายระยะยาวให้กับผู้ใช้รถมือใหม่ได้ด้วย บริการจากโบรกเกอร์ประกันภัยหลายๆแบรนด์อย่างกรุงศรีออโต้โบรกเกอร์ มีการนำเสนอประกันภัยรถ EV และจัดโปรโมชั่นอย่างต่อเนื่อง และยังมีอีกหลายๆค่ายหลายๆแบรนด์ค่ะ ธนชาติ ทีโบรกเกอร์ และเอเองนะคะ ก็เป็นโบรกเกอร์ด้วยนะคะ เป็นนายหน้าประกันเรื่องของรถยนต์นะคะ ก็ปรึกษาได้นะคะว่าเราจะเอาแบบไหนคุ้มค่าแบบไหน โปรโมชั่นประกันภัยชั้น 1 ของรถ EV มีอะไรบ้างของค่ายไหนแบบไหน เราจะจ่ายอย่างไรนะคะ ก็ตัดสินใจซื้อรถ EV ควรมีการวางแผนทางการเงิน ตอนนี้นะคะอาจจะต้องเอาซ่อมห้างก่อน เพราะว่าซ่อมอู่เรายังไม่เยอะนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาในเรื่องของรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นค่าประกันของรถ EV ในช่วงนี้ก็ยังสูงอยู่ค่ะ เพราะยังต้องซ่อมห้างเท่านั้น ซ่อมที่ศูนย์บริการเท่านั้น ราคา 20,000 อัพแน่นอนค่ะ สำหรับประกันรถของรถ EV ค่ะ ก็เราจะต้องคัดเลือกและดูนะคะ ความคุ้มค่า เรื่องของความคุ้มครอง ความคุ้มค่า และต้องศึกษาก่อนว่ารถ EV ที่เราจะใช้นั้นเป็นอย่างไร ก็ฝากไว้นะคะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ ช่องของ A เองนะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ เรื่องของการเงิน เคล็ดลับต่างๆ เรื่องของการเงิน อัปเดต เรื่องของการเงิน และเรื่องของ mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่มั่งคั่งและร่ำรวย มาฝากกันในทุกๆวันนะคะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money